บิ๊กโชจิ๋วหลิว ฝั่งนู้นเป็นแพะ ฝั่งนี้เป็นจิ๋วหลิว บิ๊กโช จิ้งหรีด ออกหาเล็มหญ้า หญ้าได้น้ำฝนกำลังปงใหม่ จ้าวัวแคระน้อย แคระน้อยพ่อใหญ่ใจ ไปหาเล็มหญ้า ฮ้อนกะพากันย่างเข้าฮ่ม ฮ้อนบิ๊กโชเข้าฮ่มแล้ว บิ๊กโชเข้าร่มแล้ว จิ๋วหลิวกินหญ้าเก่ง กินหญ้าดีดี กินเก่ง จิ๋วหลิว นี่ จิ้งหรีด จิ้งหรีด ท้องกะคือเก่า คือตอนมาล่ะ ท้องเพิ่นก็เป็นจั่งซี้ล่ะ จิ๋วหลิว บ่แน่ใจมันเป็นงัวท้องหรือเปล่า เพราะว่านมมันบ่ตึงบ่หยังเด้ อวัยวะเพศก็บ่บวม เหมือนวัวสิจะเตรียมคลอดแหม เป็นธรรมดาคือจิ๋วหลิวนี่แหม ธรรมดาคือจิ๋วหลิว มันเป็นวัวขี้โพเฮิงใดวะ แต่บ่น่าสิท้อง ถ้าท้องนมมันต้องคัดเด้ ถ้าท้องใหญ่ปานเนี้ย เนี่ย คือกันกับจิ๋วหลิวเลย สังเกตเบิ่งก็ยังบ่เห็นลูกดิ้นนะ ท้องเพิ่นก็คือจั่งตอนมาใหม่ๆ ล่ะ